สวัสดีครับ ท่านนายกรับเลือกและคณะกรรมการสโมสรของท่าน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง หกสิบสี่ วันนี้ในฐานะที่เป็นประธานฝึกอบรมภาค มีความยินดีครับที่เรียนต้อนรับทุกท่านและคณะกรรมการสโมสรเนี่ยเข้าสู่การอบรม ในวันนี้ คำขวัญของเราในปีหน้า คือโรตารี่เปิดแนวทางสร้างโอกาส แต่เนื่องด้วยเรามีวิกฤต ของโคโรนาไวรัส เจ้าโควิด เปิดแนวทางสร้างโอกาสให้แก่เรา ดังนั้นในทุกวิกฤตเนี่ยเรามีโอกาสเสมอ ในเจ้าโควิดเปิดแนวทางสร้างโอกาสให้กับเราพวกเราเนี่ยอย่างไรบ้าง อันแรกที่เราเห็นก็คือว่า เปิดแนวทางสร้างโอกาสให้พวกเราเนี่ยเข้าสู่ยุค ดิจิตอลเนี่ยเร็วกว่ากำหนด เพราะเราถูกบังคับ ไม่ให้มาประชุม พบปะในสถานที่แออัด เนื่องจากมันมีความเสี่ยงของการติดเชื้อและแพร่เชื้อ เราจึงทุกอย่างเนี่ยฝึกอบรมเนี่ยทางออนไลน์ ทางดิจิตอล ก็ถือว่าเป็นการเข้าสู่ยุคดิจิตอลเนี่ยได้รวดเร็วกว่าที่เราเคยคาดคิดไว้ สำหรับการอบรมในวันนี้เนี่ยทุกอย่างจะเหมือนกับการอบรมซึ่งหน้ากัน จะเป็นการเก็บอยู่ใน บนเมฆ ซึ่งท่านสามารถเข้าหาทาง Google Drive ได้ และจะมี Thumb Drive แจกให้ทุกสโมสร ฉะนั้นท่านสามารถเข้าถึงเนี่ยทุกวิชาทุกเรื่อง และ PowerPoint การนำเสนอพร้อมทั้งเอกสารทุกอย่างเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่บนเมฆ เข้าหาได้ฟรี หรือ Thumb Drive ที่จะแจกให้กับทุกสโมสรก็ฟรี ท่านสามารถแจกจ่ายเนี่ยให้กับกรรมการสมาชิกของคณะกรรมการสโมสร เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถ ชมฟังและอ้างอิงได้ ท่านไม่ต้องห่วงครับว่ามันจะเป็นครั้งเดียวเพราะจะอยู่บน Google Drive เนี่ยตลอดไป เมื่อไหร่ที่อยากจะดูเรื่องไหนเนี่ยเพียงเปิดสารบัญ ก็สามารถเลือกเอาหัวข้อหรือเลือกเอาวิชาที่ท่านสนใจเนี่ยกลับมาชมกลับมาฟังอีกกี่ครั้งก็ได้ มีสมาชิกใหม่ก็สามารถเปิดให้ฟังเปิดให้ชมได้ทุกเมื่อ หวังว่าทุกท่านเนี่ย คงจะได้รับประโยชน์จากการสัมมนาอบรมคณะกรรมการสโมสร ในยุค เจ้าโควิดที่เปิดแนวทางสร้างโอกาสแก่พวกเราในอีกรูปแบบหนึ่ง ในรูปแบบของวิถีชีวิตใหม่ ที่เรารู้ว่า New Normal และนี่จะเป็นการรับมือความท้าทายจากวิกฤตของเจ้าโควิดครับ